นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมว่าโรมันเนี่ยเขาครองโลกได้ยังไง สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เวลาที่พูดถึงอาณาจักรใหญ่ๆของโลกเนี่ยนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะนึกถึงอาณาจักรโรมันใช่ไหมในฐานะอาณาจักรที่แบบไปตีเมืองนั้นตีเมืองนี้ขยายอาณาเขตได้ใหญ่ๆๆๆๆนะคะ ถึงขนาดที่ฝรั่งเนี่ยเขายังเล่นมุกกันอยู่เลยแบบ My Roman Empire อะไรอย่างนี้เลยอะคือประมาณว่าแบบความยิ่งใหญ่ความอะไรมันรวมกันอยู่ที่โรมันนะคะ ประเด็นก็คือทุกคนรู้ไหมว่าการที่โรมันเนี่ยเขายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เขาไม่ได้ฟลุกนะคะ แต่ว่ามันต้องอาศัยการบริหารจัดการภายในการวางแผนและทุกอย่างที่สอดคล้องกันมากๆ จนกระทั่งทำให้เขาเนี่ยสามารถแผ่ขยายอำนาจได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็ฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ได้ค่ะ ว่าแต่กว่ากองทัพโรมันเขาจะโหดได้ขนาดนั้น เขาทำได้ยังไง เขามีแนวคิดอะไรอยู่เบื้องหลัง วันนี้เก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เวลาที่เราพูดถึงอารยธรรมโรมันเนี่ยนะคะ เหมือนกับในคลิปที่วิวเคยเล่าไปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากค่ะ เพราะเราต้องพูดถึงตั้งแต่ในยุคแบบอาณาจักรยุคสาธารณรัฐ แล้วค่อยไปถึงยุคจักรวรรดิ ไปยุคจักรวรรดิโรมันตะวันตกจนตะวันตกแตกไปแล้วเหลือโรมันตะวันออก คือระยะเวลามันเป็นพันปีเลยอะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีตัวเลขที่คนคุ้นกันนะนะว่าโรมันเกิดขึ้น เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตศักราช โรมันตะวันตกแตกตอนคริสตศักราชที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็โรมันตะวันออกแตกตอนปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ ซึ่งตอนช่วงแรกๆที่โรมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ กองทัพเขาไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นหรอก ส่วนตอนท้ายๆที่แบบตะวันตกแตกไปแล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเฉพาะช่วงที่กองทัพโรมันพีคๆกันนะคะว่ามันเกิดอะไรอ่ะเรามาเล่าย้อนหลังผ่านอย่างรวดเร็วกันดีกว่าว่าในยุคแรกๆที่โรมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังเป็นเมืองเล็กๆอยู่ไม่ค่อยได้อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าโรมันเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านการค้าขายค่ะ ที่ทำให้เขาเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีมีรายได้เข้ามานะคะ ดังนั้นในยุคแรกๆเนี่ยนะคะ กองทหารของโรมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะ ก็เป็นแค่กองทหารประจำเมืองหรือว่าประจำแคว้นของตัวเองนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องเป็นราวอะไรนะ ยังใช้ระบบอาสาสมัครกันอยู่ค่ะ พูดง่ายๆมีสงครามเมื่อไหร่ก็เอาทุกคนสงครามมาแล้วช่วยกันมารบหน่อยนะคะ แล้วคนส่วนใหญ่ที่จะมารบเนี่ยก็จะเป็นพวกชาวนาหรือพวกเลี้ยงสัตว์ค่ะ เพราะว่าเป็นพวกที่ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วไง แล้วก็มีอาวุธมีอาวุธ พอมันมีสงครามมาฝึกจับดาบฝึกซ้อมนิดๆหน่อยๆก็สามารถแบบไปรบได้นะคะ ในขณะที่ถ้าเอาพ่อค้ามาโอ้โหฝึกเป็นปียังรบไม่ได้เลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าถึงจะเอาผู้ใช้แรงงานมาเป็นทหารเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นได้นะคะ ต้องเป็นคนที่มีเงินพอสมควร เพราะว่ารัฐคือไม่ได้ support อะไรเลย คุณต้องมีอาวุธมาเอง ต้องมีอุปกรณ์มาเองนะ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามที่หลายคนอาจจะงงว่า อ้าว แล้วฉันมีเงินอยู่แล้ว แล้วฉันจะไปรบทำไมในเมื่อมันก็ไม่ได้เกณฑ์เป็นอาสาสมัครอยู่แล้วนี่ คำตอบก็คือ เพราะถ้าคุณไปรบคุณจะมีโอกาสใกล้ชิดระดับผู้ปกครองนะคะ มันเป็นการไต่ ranking ทางสังคมของตัวเองค่ะ ในยุคแรกๆมันก็ง่ายๆแบบนี้แหละ เวลาจัดทงจัดทัพอะไรก็มีแค่แบบทหารราบกับทหารม้า ทหารราบก็จะเป็นกลุ่มทหารหลัก แล้วก็มีทหารม้าประกบไปข้างๆนะคะ จนกระทั่ง fast forward มา ห้ ร้อยเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ตอนนั้นน่ะเป็นยุคที่โรมันกำลังเริ่มจัดตั้งระบบสาธารณรัฐนะคะช่วงนี้แหละเศรษฐกิจอันผลิดอกออกผลของโรมันก็ทำให้โรมันสามารถจัดตั้งรากฐานอะไรต่างๆได้ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นรากฐานของโรมันที่ทำให้มันอยู่ยั้งยืนยงไปนานมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรมนะคะ ที่โรมันเนี่ยพัฒนาไปไกลมาก เขาสามารถทำคอนกรีตทำซีเมนต์ที่แข็งแรงมากๆ สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างที่แบบอยู่ยั้งยืนยงทุกวันนี้ยังอยู่เลยอะแล้วพอเขามีความรู้ด้านวิศวกรรมเขาก็เอาไปใช้กับด้านต่างๆ เช่นทำท่อส่งน้ำค่ะ เขาสามารถทำระบบประปาทำอะไรมาได้ พอมันมีท่อส่งน้ำมันก็ทำให้สุขอนามัยของคนในเมืองเนี่ยดีขึ้น ประชาชนเขาก็แข็งแรง แล้วยังไม่พอนะในช่วงเวลาเนี้ยเราจะเริ่มเห็นเขาสร้างถนนโรมันค่ะ คือสร้างถนนที่แบบให้ตามเมืองต่างๆเนี่ยสามารถเดินทางมาที่โรมันได้นะคะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาสร้างถนนไปถึง ยี่สิบเก้า สายนะคะ เป็นที่มาของสำนวนถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมอะซึ่งการสร้างถนนขึ้นมาเนี่ยนะไม่ใช่แค่ทำให้คนสัญจรได้สะดวก หรือว่าส่งข่าวสารส่งอะไรกันได้สะดวกนะคะ แต่คนที่ใช้บริการถนนโรมันบ่อยสุดๆเลยก็คือกองทหารของโรมันนี่แหละที่เวลาจะไปรบที่ไหนอะไรยังไง มันก็เดินทางง่าย ไม่ต้องบุกป่าฝ่าดงไปนะคะพูดง่ายๆว่านี่คือเครื่องมือในการรุกคืบทางการทหารที่โหดมากๆค่ะ ส่วนในด้านกองทัพเองเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้แค่แบบใช้ถนนโรมันแล้วก็รุกคืบไปดื้อๆแต่เขาพัฒนากองทัพของตัวเองด้วยค่ะ เป็นรูปแบบที่ชื่อว่า Hoplite Hoplite เนี่ยนะคะเป็นรูปแบบที่โรมันรับมาจากกรีกค่ะ แล้วก็ได้ชื่อมาจากโล่กลมๆแบบนี้นะคะ ที่ชื่อว่าฮอปลอนนั่นเองค่ะ ดังนั้นจุดเด่นของ Hoplite เนี่ยนะก็คือโล่นี่แหละ เวลาที่รบเนี่ยเขาจะใช้วิธียืนติดๆกันนะคะ แบบไหล่ชนไหล่เลยแล้วก็ถือโล่เนี่ยบังให้เพื่อนทหารที่อยู่ข้างๆ จากนั้นก็ถือหอกเหนือไหล่นะคะ เวลาจัดกระบวนแถวเนี่ยแบบนี้เขาจะเรียกว่าฟาลังส์ค่ะ เวลาเดินเนี่ยนะเขาก็จะก้าวไปพร้อมๆกันเป็นเส้นตรงเข้าไปหากองทัพข้าศึกเลย เรียกได้ว่าก็แลกกันตรงๆแบบนั้นไปเลยนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นการจัดแถวที่โหดใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงอ่ะมันมีปัญหาอยู่ทุกคน เพราะว่าถึงมันจะเหมือนเม่นเดินไปเดินมานะคะ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ในที่ราบไง คือพอที่มันขรุขระปุ๊บก็อ่ะเดินมันก็ปิดกันไม่ได้มิดแล้วใช่ไหมแล้วยังไม่พอนะคะ ถ้าสมมติซ้อมมาไม่ดี เกิดคนนี้ปิดดีคนนี้ปิดไม่ดีอ่ะฝั่งตรงข้ามก็สามารถเอาหอกเนี่ยจิ้มจิ้มเข้ามาได้และหรือนึกสภาพนะโล่มันปิดข้างหน้าใช่ไหมปิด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 กันแล้วเกิดข้าศึกโจมตีหลายทิศทางโจมตีมาข้างหลังไม่มีโล่กันล่ะคราวนี้ก็เจ๊งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นฝั่งโรมันเนี่ยเขาใช้ไปแป๊บหนึ่งเขาก็รู้สึกแล้วว่ามันไม่ work ก็ไม่อยู่เฉยนะเขาก็พัฒนารูปแบบการรบต่อนะคะ เป็นแบบ maniple ค่ะ ซึ่งเขาจะใช้วิธีแบ่งทหารเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ คือมีพวกกองหน้าเรียกว่า hastati เป็นพวกแบบมือใหม่อายุน้อยเอาไว้เป็นโล่นะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น principes เป็นพวกทหารที่พอรู้พื้นฐานการรบเอาไว้สู้ แล้วแถวสุดท้ายเนี่ยจะเรียกว่า triarii นะคะ เป็นพวกมืออาชีพชำนาญการรบเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มีอาวุธมีเครื่องมืออะไรดีกว่าพวกที่เหลือเลยนะ เพราะว่ารวยสุดค่ะ แล้วพวกข้างหลังนี่แหละก็ยังจะจัดทัพเหมือนแบบนักรบฟาลังอยู่นะคะ ยังเป็นแบบว่าโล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 อยู่ เป็นพวกที่เขาจะเคารพนับถือมากที่สุด ส่วนพวกข้างหน้าก็คือรบไปอะไรไป แต่ยังไม่พอค่ะ เขายังมีอีกกลุ่มนึงนะคะ เป็นกลุ่มที่ สี่ เรียกว่า Velites นะคะที่จะแบบคอยลอบโจมตีพวกนี้จะมีเหรียญแบบ เจ็ดแปด เล่มเอาไว้ขว้างใส่ศัตรูค่ะแล้วก็จะสวมหมวกที่ทำจากแบบหัวหมาป่าด้วยนะเหมือนหมาป่าคอยลอบโจมตีนะคะนอกจากนี้ก็จะมีทหารม้าเนี่ยวิ่งอยู่ด้านข้างๆค่ะโรมันเนี่ยเขาใช้กองทหารที่เขาพัฒนาไปแบบนี้ควบคู่กับความรู้ทางวิศวกรรมเขาไม่ได้แค่สร้างตึกหรือสร้างท่อน้ำหรืออะไรนะแต่เวลารบไปเนี่ยเขายึดตรงไหนได้เขาก็สร้างป้อมไปด้วยเขาจะข้ามตรงไหนเขาก็สร้างสะพานไปด้วยนะคะมันเลยทำให้กองทัพเขาว่าได้ประสิทธิภาพมากแล้วมันทำให้ยุคสมัยเนี่ยเขาสามารถครอบครองคาบสมุทรอิตาลีได้สำเร็จในที่สุดค่ะแต่ระบบการหาทหารมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมและยังสมัครมาเหมือนเดิมค่ะยังไม่ได้มีพัฒนาอะไรเน้นแค่เรื่องการจัดทัพอะไรอยู่ปรากฏว่าช่วงหลังจากนั้นเนี่ยนะคะโรมันเจอศึกหนักรัวๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Punic War นะคะที่ทำกับพวกคาเทจซึ่งอยู่บริเวณแบบแอฟริกาตอนเหนือแล้วก็เป็นแบบรัฐมหาอำนาจมากๆแล้วก็ยังไปเจอกับ Macedonian War กับพวกมาซิโดเนียอีกนะคะถึงสุดท้ายโรมันจะสามารถชนะและเอาสองกลุ่มเนี้ยเข้ามาเป็นหนึ่งในจังหวัดของโรมันได้แต่มันก็ส่งผลกระทบกับโรมันนะคะเพราะว่ามันกินเวลานานมากยิ่งกินเวลานานก็ยิ่งมีคนตายเยอะมีคนสมัครเข้ามาใหม่ก็มีคนตายใหม่อีกสุดท้ายคนมีฝีมือในโรมันเนี่ยแทบไม่เหลือนะคะโรมันเขาก็คิดแล้วว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะคนมีฝีมือเราจะไม่เหลือแล้วเพราะปัญหามันไม่ใช่แค่คนตายไงพอคนตายเยอะอะไรเยอะแล้วทำสงครามเยอะสุดท้ายนะคะทางด้านกำลังพลและด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันก็บีบบังคับให้โรมันเนี่ยรื้อระบบของตัวเองใหม่ค่ะและจังหวะนั้นเองนะคะก็มีนายพลคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็จัดการทุกอย่างใหม่หมดค่ะเขาชื่อว่าไกอัสมาริอัสนะคะซึ่งตอนนั้นเขาดำรงตำแหน่งกงสุลใหญ่แห่งโรมันค่ะสิ่งที่ไกอัสทำเนี่ยนะคะเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าการปฏิรูปแมเรียนค่ะคือการรื้อระบบทุกอย่างใหม่หมดนะซึ่งคำว่าใหม่หมดคือมันเยอะจริงๆไงดังนั้นวิวจะแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมดประมาณห้าข้อด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่งก็คือไกอัสจัดตั้งระบบทหารอาชีพค่ะก็คือจากเดิมเนี่ยพอจะรบแล้วค่อยมีทหารเขาไม่เอาแล้วเขาบอกว่าชายชาวโรมันคนไหนอยากเป็นทหารสมัครเข้ามาเลยเราไม่สนว่าคุณเป็นใครแล้วยังไม่พอนะคะให้ชาวต่างชาติเนี่ยสมัครมาเป็นทหารโรมันได้ด้วยดังนั้นโรมันก็จะมีทหารที่ถนัดหลายด้านมากค่ะข้อที่สองนะคะคือเขาอะจัดระบบกองทัพใหม่จากเดิมเขาแบ่งเป็น maniple แบ่งตามความถนัดใช่ไหมแบบอ่ะไม่ถนัดก็ไปอยู่ด้านหน้าเก่งมากๆเอาไว้ข้างหลังนึกภาพดูว่ากองหน้าแทนที่จะเป็นแบบกองทะลวงฟันรวมคนเก่งไปถึงชนะชนะชนะกลายเป็นเอาคนที่ไม่ได้เรื่องไปกองรวมกันอยู่ข้างหน้าไปรบทีก็ตายเป็นเบือเขาบอกไม่เอาแบบนี้แล้วเขาขอเปลี่ยนเป็นระบบการจัดทัพที่เรียกว่า cohort นะคะซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยน่าจะแปลได้ประมาณว่าแบบกรมทหารอะระบบเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้เขาจะเริ่มจาก contubernium เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดมีทหารทั้งหมดแปดนายด้วยกันนะคะแล้ว contubernium เนี่ยสิบหน่วยรวมกันจะเรียกว่าหนึ่งหน่วย century century หกหน่วยเนี่ยนะคะจะรวมกันเป็นหนึ่ง cohort ดังนั้นหนึ่ง cohort เนี่ยนะคะก็จะมีทหารเท่ากับแปดคูณสิบคูณหกเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบนายค่ะแล้วถ้าเอา cohort มารวมกันเป็นหน่วยใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะเขาจะเรียกว่ากองพล legion ประกอบด้วย cohort สิบหน่วยรวมกันค่ะอันนี้คือคร่าวๆนะบางที cohort อาจจะไม่ได้มีจำนวนเป๊ะๆเท่านี้นะคะสรุปง่ายๆตอนนี้เขามีการจัดหน่วยเล็กขยายเป็นหน่วยใหญ่ขยายเป็นหน่วยใหญ่และและหน่วยใหญ่สุดเนี่ยก็จะมีทหารอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน คนค่ะ แล้วทั่วไปเนี่ยนะคะโรมันจะมีกองพล legion เนี่ยทั้งหมดประมาณ สามสิบ กองพลคือมีทหาร หนึ่งแสนสองหมื่น นายค่ะ ข้อดีของการแบ่งหน่วยย่อยหน่วยใหญ่คืออะไรรู้ป่ะคือทุกหน่วยย่อยเนี่ยมันมีหัวหน้าของตัวเองดังนั้นเวลาจะกระจายข่าวจะอะไรยังไงก็แค่สั่งหัวให้หัวเนี่ยไปกระจายต่อนะคะทุกอย่างมันก็เลยง่ายขึ้นค่ะส่วนอย่างที่สามที่เขาทำนะคะคือเขาจัดการกองเสบียงใหม่ค่ะเอเชียเราค่อนข้างจะคุ้นว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องอะไรแต่ว่าฝั่งตะวันตกบางทีเขานึกไม่ถึงแล้วจากที่จะเป็นประโยชน์มันก็กลายเป็นภาระแทนใช่ไหมพอไกอัสเข้ามาเขาบอกยกเลิกยกเลิกยกเลิกกองเสบียงเลยทหารทุกคนแบกของของตัวเองจ้ะมีอะไรก็แบกไปดังนั้นหนึ่งเลยคือมันไม่มีกองเสบียงให้เป็นภาระและทุกคนดูแลของตัวเองทีละเล็กทีละน้อยนะคะก็เดินทางได้สะดวกขึ้นคล่องขึ้นแล้วยังไม่พอพวกทหารที่เข้ามาแล้วต้องแบกของทุกวันเนี่ยก็กลายเป็นการฝึกในตัวทำให้แบบถึกไปเลยอะส่วนอย่างถัดไปที่เขาทำนะคะก็คือจัดการเรื่องอาวุธจากเดิมเนี่ยไม่ได้มีอาวุธส่วนกลางอะไรใช่ไหมใครมีอะไรก็ต้องเอามาเองอาวุธมันก็ไม่ได้เป๊ะนึกออกป่ะดังนั้นพอพัฒนามาเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาก็บอกว่าในเมื่อทุกคนไม่ว่าจะรวยจะจนสามารถเป็นทหารโรมันได้เราก็ต้องจัดการอาวุธให้นะคะผลก็คือทำให้คนเนี่ยแห่มาสมัครเป็นทหารโรมันกันมากขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอยากจะสมัครแต่ฉันไม่มีอาวุธไม่มีอะไรจะทำยังไงไงแล้วอาวุธในยุคนี้เขาก็เปลี่ยนเขาไม่ใช้โล่กลมๆแล้วแต่เขาเปลี่ยนโล่นะคะเป็นหน้าตาแบบที่วิวให้ดูตอนนี้ซึ่งพอเอามาชิดๆๆกันมันก็เหมือนเต่าแล้วยังไม่พอเขายังเลือกใช้อาวุธแบบประเภทเดียวๆกันอีกพออาวุธมันคล้ายๆกันเวลารบมันก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะและอย่างสุดท้ายที่เขาทำคือเขากำหนดเวลาปฏิบัติหน้าที่ค่ะจากเดิมเนี่ยทุกคนต่างคนต่างอยู่พอจะมีการรบทีก็มารวมตัวกันทีกว่าจะจูนกันติดสนิทกันไหมอะไรไหมมันยากแล้วก็กว่าจะฝึกได้นึกออกปะดังนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เปลี่ยนเลยบอกว่าทหารทุกคนประจำการสิบหกปีพอหมดสิบหกปีแล้วค่อยปลดประจำการไปนะมันทำให้คนเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันได้มาฝึกด้วยกันกลายเป็นทหารอาชีพแล้วมันก็สนิทกันสามัคคีกันมากขึ้นไปอีกค่ะแล้วพอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแบบนี้เวลาออกไปรบจริงเขาก็สามารถจัดกระบวนทัพจัดอะไรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะอย่างในภาพที่วิวขึ้นให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าอุ้ยตอนนี้ระบบการจัดการรบมันดูเป็นระเบียบมากขึ้นเยอะเลยคือแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ยมันก็คือหนึ่ง cohort หนึ่ง cohort ใช่ปะซึ่งเขาก็สามารถสั่งการเข้าไปใน cohort แล้ว cohort ก็กระจายกันเองในนั้นได้เวลาเดินทัพเวลาอะไรมันก็ได้ประสิทธิภาพนะคะแล้วทหารม้าก็แค่แบบขนาบข้างไปอะไรไปและด้วยระบบทหารแบบนี้ประกอบกับระบบวิศวกรรมอื่นๆอะไรอื่นๆที่โรมันพัฒนาพัฒนามาแล้วมันทำให้แบบส่งเสริมกองทัพอ่ะมันก็เลยทำให้โรมันเนี่ยนะคะสามารถแผ่ขยายอำนาจตัวเองได้อย่างยิ่งใหญ่เกรียงไกรจนกลายเป็นแบบ Roman Empire ที่เรายังพูดถึงกันมาถึงทุกวันนี้เลยค่ะฟังแล้วรู้สึกเหมือนวิวไหมคะว่าการที่โรมันเนี่ยจะยิ่งใหญ่เป็นแบบว่าจักรวรรดิโรมันที่คนยังพูดถึงถึงทุกวันนี้ว่าแบบแทบจะครองโลกแล้วเนี่ยเขาต้องอาศัยการบริหารจัดการที่โหดมากแล้วมันต้องสอดคล้องกันไปหมดอะอยากให้คนสุขภาพดีก็ต้องสร้างท่อน้ำอยากสร้างท่อน้ำได้ต้องมีคอนกรีตที่ดีคอนกรีตที่ดีเอาไปทำถนนถนนทำให้กองทัพเคลื่อนที่ได้เร็วนี่ยังไม่นับเรื่องการแบ่งหน้าที่การจัดกองทัพการส่งต่อข่าวอะไรอีกนะคือเรียกได้ว่าบริหารจัดการกันแบบโหดมากๆอะแล้วนึกสภาพดูว่าอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่มันคงไม่ได้บริหารจัดการอะไรกันได้ง่ายๆหรอกนี่ยังไม่นับเรื่องการปรับปรุงให้ทันยุคทันสมัยในแต่ละช่วงอีกนะคะแปลว่าคนที่จะจัดการทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบเห็นภาพรวมมากๆรู้ปัญหาแล้วก็รู้ว่าจะแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงจะจัดการอะไรยังไงนะลองนึกดูว่าถ้าต้องเป็นเราต้องไปบริหารตรงนั้นอะไม่ต้องนึกสภาพทั้งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะคะเอาแค่ ตัววิวเองเนี่ยต้องไปคุมกองทหารสักร้อยคนแค่นี้ก็ปวดหัวอาจจะตกหล่นอะไรจนแบบแพ้ได้แล้วนะซึ่งเอาจริงๆทุกวันนี้ทำธุรกิจเนี่ยเวลาที่เราสร้างธุรกิจขึ้นมาธุรกิจนึงเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่มันก็เหมือนกับอาณาจักรอาณาจักรนึงเหมือนกันจะเป็นแบบคาเฟ่เล็กๆของเราร้านขายของออนไลน์ของเราหรือแม้แต่ตัววิวเองเนี่ย Point of View มีตั้งกี่ช่องทางต้องดูแลมีลูกค้ากี่เจ้าต้องดูแลมีทีมงานกี่คนต้องดูแลการจะบริหารธุรกิจทั้งระบบเนี่ยนะมันมีอะไรปลีกย่อยเยอะมากใช่ไหมอย่างที่เรารู้ๆกันแหละ
ต้องออเดอร์ของต้องสั่งของผลิตของตอบลูกค้าไปด้วยลูกค้าบางคนมาสอบถามบางคนตัดสินใจสั่งซื้อยังไม่นับว่าใครมีหน้าร้านก็ต้องไปมีแคชเชียร์มีอะไรอีกใครมีทีมงานมีอะไรก็ต้องไปมีระบบ เอช อาร์ เงินเดือนโน่นนี่นั่นสวัสดิการเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ
ฟังแค่นี้เชื่อว่าเราก็หัวหมุนแล้วแหละแต่นี่คือสิ่งที่ทุกคนที่ทำธุรกิจอยู่กำลังทำนะคะซึ่งเอาจริงๆสมัยของพวกเราเนี่ยต้องถือว่าโชคดีค่ะนอกจากเราจะไม่ได้มีอาณาจักรใหญ่แบบใหญ่เบิ้มขนาดโรมันต้องบริหารแล้วเนี่ยนะเรายังมีตัวช่วยมากมายในการบริหารค่ะมีแอปนั้นเว็บนี้เครื่องมือนู้นให้เราไปเลือกใช้กันนะคะแต่เชื่อเถอะเดี๋ยวหลายคนเหมือนวิวค่ะพอเริ่มใช้หลายๆแอปเข้าหลายๆเว็บเข้าหลายๆเครื่องมือเข้าเริ่มมึนแอปนั้นก็ใช้ยากเว็บนี้ก็ต้องเปิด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  สามสี่ เว็บทำบัญชีอยู่เว็บนึงพอจะรับออเดอร์อ่ะต้องไปอีกแอปนึงอีกแล้วเสร็จปุ๊บรับออเดอร์มาจะมาจดออเดอร์บอกทีมต้องไปอีกเว็บหนึ่งมันคงจะดีกว่าเนอะถ้าเรามีเครื่องมืออะไรสักอย่างที่มันครบวงจรเข้าไปทีเดียวแล้วก็สามารถแบบจัดการได้ทั้งระบบเลยนะคะแล้วถามว่ามีไหมบอกเลยว่ามีค่ะวันนี้วิวอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก Odoo Odoo เนี่ยนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเครื่องมือเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจอย่างครบวงจรจากปกติเนี่ยนะที่เราจะจัดการเรื่องนึงก็ต้องไปเปิดเว็บนึงจะจัดการอีกเรื่องก็ต้องไปอีกแอปนึงแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ Odoo เนี่ยนะภายใน Odoo เนี่ยเขารวบรวมบริการทุกอย่างเอาไว้ที่เดียวกันเลยค่ะมีมากถึง แปดสิบ แอปให้เราใช้งานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวดบัญชีหมวดคลังสินค้าหรือหมวดทรัพยากรบุคคลและแต่ละหมวดเนี่ยนะก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับฟังก์ชันที่เราต้องการนะคะเช่นระบบทรัพยากรบุคคลเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับการสรรหาบุคคลการประเมินผลการปฏิบัติงานการลางานเรียกได้ว่าใครต้องการฟังก์ชันไหนนะใน Odoo มีหมดค่ะคือครบทุกอย่างในแพลตฟอร์มเดียวจริงๆนะคะซึ่งหลายคนฟังแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยใช้งานยากแน่เลยหลายฟังก์ชันขนาดนี้จะต้องเขียนโค้ดเป็นไหมอะไรไหมวิวบอกทุกคนเลยว่าในฐานะคนที่ลองมาแล้ว Odoo ใช้ง่ายมากค่ะไม่ต้องรู้จักการเขียนโค้ดก็สามารถใช้งานได้นะแค่สมัครเข้าไปไม่กี่ขั้นตอนก็ใช้งานได้แล้วนะคะอย่างแบบถ้าสมมติเราอยากออกแบบเว็บไซต์ธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะแต่ไม่แน่ใจว่าควรจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง Odoo เขามี เอ ไอ จัดการให้นะคะ เอ ไอ ของ Odoo เนี่ยจะช่วยออกแบบเว็บไซต์ให้เราสะดวกมากเร็วมากค่ะหลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าอ่ะครบขนาดนี้แพงแน่ๆแพงแบบแพงกัดเล็บเลยแน่ๆแต่บอกเลยว่าไม่ใช่กับ Odoo ค่ะเพราะถ้าเราใช้แค่แอปพลิเคชันเดียวของเขาเนี่ยนะใช้ฟรีตลอดชีพเลยค่ะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้มากกว่านั้นอยากใช้มากกว่าหนึ่งแอปเนี่ยเขาก็จะคิดราคาเดียวเป็นรายเดือนตามจำนวนผู้ใช้งานนะคะเท่านี้ก็สามารถใช้ครบทุกแอปแล้วค่ะสะดวกง่ายเป็นมิตรแล้วก็ยังรวมอยู่ที่เดียวครบจริงๆนะทุกคนใครที่สนใจอยากลองใช้แอปพลิเคชันต่างๆของแพลตฟอร์ม Odoo เนี่ยนะคะก็สามารถลองกดเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอดู ดอท คอม หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะวิวลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่อยากให้ทุกคนเห็นความพยายามออกแบบเว็บไซต์ Point of View ของวิวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ใช้งานเองใช้คนเดียวนะ ไม่ได้มีทีมงานช่วยเลยนี่นั่งทำเองคลิกคลิกไป ถ้าสมมติว่าในอนาคตอันใกล้นี้ทุกคนเห็นเว็บไซต์ก็ขอให้รู้ว่าวิวทำสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนถ้ามันไม่สำเร็จไม่ใช่มันใช้ยากนะ วิวนี่แหละเป็นคนที่งานยุ่งและไม่ค่อยมีเวลาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ